MACO Sharing Podcast อัปเดตเทรนด์การตลาดทั่วโลกใน 5 นาที
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกันอีกแล้วนะคะกับ MACO Sharing Podcast Podcast ที่รวบรวมเทรนด์ใหม่ๆเกี่ยวกับการตลาดที่น่าสนใจนำมาสรุปและเล่าให้ได้ฟังกัน ในช่วงเวลานี้นะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการดำเนินชีวิตของเรานั้นได้เปลี่ยนไปเป็นยุคของการพึ่งพาเทคโนโลยี หรือยุคของดิจิทัลนั่นเอง เพราะไม่ว่าจะเป็นตอนนอนกินข้าวเจ็บป่วยหรือทำงานชีวิตของเราเนี่ยล้วนต้องพึ่งพาดิจิทัลไม่มากก็น้อยค่ะหลายๆสิ่งจึงจำเป็นต้องหมุนตามโลกเพื่อให้ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของผู้คน การตลาดเองก็เช่นกัน วันนี้นะคะเราได้นำบทความที่น่าสนใจเกี่ยวกับแนวโน้มสำคัญของผู้บริโภคด้านการตลาดแบบดิจิทัล ที่จะเข้ามามีบทบาทในปี 2021 ค่ะ จากเว็บไซต์ Linpin และผู้ก่อตั้งก็คือ บิล ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดดิจิทัลและการสร้างบริษัทออนไลน์ค่ะเนื่องจากการซื้อสินค้าออนไลน์ได้กลายเป็นบรรทัดฐานในยุคปัจจุบัน ความต้องการของผู้บริโภคในด้านความสะดวกสบายและความเร็วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผู้ค้าปลีกหลายเจ้านะคะ ก็ได้เริ่มใช้วิธีใหม่ๆในการดึงดูดนักช็อปรุ่นใหม่ แต่ในขณะเดียวกันก็สร้างแบรนด์ของตนเองขึ้นเพื่อดึงดูดตลาดดิจิทัลด้วยค่ะ เมื่อลองพิจารณากลยุทธ์สำหรับโลกดิจิทัลที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนี้นะคะ มีแนวโน้ม 10 ประการ และสถิติที่จะช่วยแนะนำในการวางแผนการตลาดให้กับคุณผู้ฟังสำหรับปีนี้ค่ะ 1. ความตระหนักด้านสิ่งแวดล้อม จะเห็นได้ว่าผู้บริโภคกลุ่มใหญ่ในปัจจุบันกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และกำลังมองหาขั้นตอนที่พวกเขานั้นสามารถช่วยลดกระบวนการที่เป็นอันตรายต่อระบบนิเวศผู้บริโภคจำนวนมากนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มคนรุ่นใหม่นะคะ เป็นกลุ่มที่มีความรู้สึกนึกคิดนี้ ซึ่งทำให้กลุ่มนี้นะคะ มักจะให้ความสำคัญกับการชอบการสร้างประสบการณ์มากกว่าการเป็นแค่เจ้าของค่ะ และเพื่อใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้นะคะ ธุรกิจต่างๆเนี่ยก็ได้เปิดตัวการสมัครรับข้อมูลและโปรแกรมต่างๆ เพื่อปรับปรุงภาพลักษณ์ของแบรนด์ตัวเอง และผู้บริโภคยังให้ความสำคัญกับการตระหนักรู้ด้านจริยธรรมด้วยค่ะซึ่งผู้บริโภคนะคะกำลังมองหาสินค้าที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เพื่อลดปริมาณขยะ แนวโน้มนี้นะคะเติบโตขึ้นจนถึงจุดที่มีคำศัพท์ในอุตสาหกรรมที่เรียกว่า นักปฏิวัติการนำกลับมาใช้ใหม่ ธุรกิจที่มีจุดยืนอย่างมั่นคงในการนำเสนอวัสดุและบรรจุภัณฑ์ที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้เท่านั้น จึงจะได้รับการยกย่องอย่างสูงและได้รับฐานลูกค้าที่แข็งแกร่งและเติบโตขึ้นค่ะ 2. งานเก่ากำลังกลับมาสื่อสังคมออนไลน์มีวิธีให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมสมัยนิยมจากอดีตและนำกลับมาใช้ใหม่ โดยแนวโน้มการเติบโตของผู้บริโภคที่มองหาผลิตภัณฑ์ย้อนยุคได้รับแรงบันดาลใจ ยกตัวอย่างเช่นการกลับมาสนใจในกล้องฟิล์มสไตล์โพลารอยด์ค่ะ ในบางบริษัทนะคะสามารถมองดูผลิตภัณฑ์ในอดีตของตนเอง เพื่อหาแรงบันดาลใจใหม่ๆได้ และในบางครั้งการออกผลิตภัณฑ์เก่ามาทำใหม่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับกระแส โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อจับคู่กับแคมเปญโซเชียลมีเดียที่สร้างสรรค์ค่ะ 3. ผู้บริโภคใช้เวลามากขึ้นกับอุปกรณ์พกพา ดูเหมือนว่าสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่จะเป็นหนึ่งในสินค้าอันดับต้นๆในรายการสิ่งที่อยากได้ในช่วงของวันหยุดของผู้คนในทุกๆปี และปีนี้ก็ไม่ต่างกันค่ะ แนวโน้มยังคงเติบโตอย่างโดดเด่นด้วยการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต 5G ในปีนี้ มีแรงจูงใจให้ผู้คนลงทุนในการอัปเกรดสมาร์ทโฟนมากยิ่งขึ้นค่ะ 4. การต่อรองราคาที่เข้าถึงง่าย ประสบการณ์ช้อปปิ้งออนไลน์นะคะทำให้ผู้คนมีช่องทางในการแสวงหาข้อตกลงมากขึ้น โดยสิ่งนี้ได้นำไปสู่การเพิ่มขึ้นของแพลตฟอร์มที่เน้นการต่อรองราคา ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยผู้ซื้อนะคะจะได้รับราคาที่น้อยกว่าที่พวกเขาต้องจ่ายที่ห้างสรรพสินค้าถึง 60% เทรนด์นี้นะคะได้แพร่กระจายไปยังแบรนด์หรูไม่เว้นแม้แต่แบรนด์อันทรงเกียรติที่ไม่คิดจะลดราคาเลยก็ตาม เรามาถึงจุดที่ผู้บริโภคนะคะมักจะรู้สึกว่าพวกเขาล้มเหลวค่ะหากพวกเขาต้องจ่ายในราคาเต็ม เนื่องจากธุรกิจใช้ราคาโปรโมชั่นเพื่อดึงดูดผู้ซื้อ แบรนด์จึงต้องเรียนรู้วิธีการดำเนินการด้วยความรับผิดชอบเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ตลาดโดยรวมเสียหายค่ะ 5. ต้องการความสะดวกที่เพิ่มขึ้น อินเทอร์เน็ตและการจัดส่งที่รวดเร็วได้สร้างฐานผู้บริโภคที่ต้องการความสะดวกมากขึ้น ตอนนี้นะคะคนรุ่นมิลเลนเนียลเริ่มเติบโตและกลายเป็นพ่อแม่ที่มีสไตล์ จากประสบการณ์การช้อปปิ้งที่มีประสิทธิภาพและสะดวก ซึ่งคุ้มค่ากว่าโซลูชันที่ช่วยประหยัดเวลานั้น เป็นขั้นตอนสำคัญในการดึงดูดลูกค้าในปัจจุบันค่ะ 6. การเช่าและการขายต่อกำลังเป็นที่นิยม เสื้อผ้าจากการขายต่อจะไม่ตกชั้นสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาทางการเงินอีกต่อไปค่ะ เมื่อนักช็อปรุ่นเยาว์มักไปที่ร้านฝากขายออนไลน์และบริการเช่าเครื่องแต่งกาย นักช็อปรุ่นใหม่กำลังท้าทายแนวคิดดั้งเดิมในการเป็นเจ้าของ และผู้ค้าปลีกที่มีชื่อเสียงหลายรายนะคะ ก็เริ่มที่จะมีการขายต่อและการเช่า เพื่อดึงดูดตลาดที่กำลังเติบโตนี้ด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าการขายต่อนั้นจะขัดขวางการขายผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ แต่ก็มองได้ว่านั่นคือการขยายฐานลูกค้านะคะ และดึงดูดกลุ่มประชากรที่อายุน้อยกว่าค่ะ 7. ผู้ซื้อจำนวนมากใช้กลยุทธ์ BOPIS BOPIS ซึ่งย่อมาจากซื้อออนไลน์และรับสินค้าในร้านค้า เป็นเทรนด์นะคะที่กำลังเติบโตในช่วงนี้ ฟีเจอร์นี้มีค่าสำหรับผู้ค้าปลีกที่มีสถานที่ซื้อของตนเองเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันตลาดสหรัฐอยู่เบื้องหลังการนำเสนอตัวเลือกนี้แก่ผู้บริโภคเมื่อเทียบกับประเทศในยุโรป สิ่งที่ดึงดูดใจสำหรับผู้บริโภคประเภทนี้ก็คือการลดต้นทุนในการขนส่ง ในหลายกรณีการขนส่งประเภทนี้สามารถทำได้เร็วกว่าการจัดส่งถึงบ้าน สินค้ายอดนิยมที่ผู้บริโภคต้องการไปรับที่ร้านได้แก่ เสื้อผ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า สินค้าเพื่อความงาม และของชำค่ะ 8. ผู้บริโภคยังคงต้องการความเป็นส่วนตัว เนื่องจากเทคโนโลยีของแพลตฟอร์มเว็บไซต์ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การช้อปปิ้งทางดิจิทัลจึงมีความสามารถในการมอบประสบการณ์และผลิตภัณฑ์ที่เป็นส่วนตัวมากขึ้น ผู้บริโภคมีความสนใจในสินค้าที่ตรงความสนใจของพวกเขา ซึ่งสามารถหาข้อมูลได้ด้วยตนเอง เช่น การซื้อก่อนหน้านี้ และรายการที่พวกเขาเคยเยี่ยมชมค่ะ ถึงแม้ว่าผู้คนคาดหวังความเป็นส่วนตัวจากผู้ค้าปลีกมากขึ้น แต่พวกเขาก็ตระหนักดีถึงความจำเป็นในการปกป้องข้อมูล การระบุตัวตนและข้อมูลการชำระเงินของตนเอง ซึ่งนั่นหมายความว่านักการตลาดดิจิทัลต้องสร้างปัจจัยความไว้วางใจของแบรนด์ และกระชับความสัมพันธ์กับลูกค้าด้วยนะคะ 9. ชีวิตในบ้านกลายเป็นมัลติฟังก์ชัน ในความเป็นจริงบ้านเป็นสถานที่พักผ่อน นอนหลับ และทานอาหารของครอบครัว แต่ทุกวันนี้นะคะ การสื่อสารโทรคมนาคมและเศรษฐกิจแบบประหยัด ได้เปลี่ยนบ้านให้เป็นส่วนหนึ่งและเป็นศูนย์กลางมัลติฟังก์ชันสำหรับธุรกิจ การทำงาน ฟิตเนส และกิจกรรมอื่นๆ เนื่องจากชีวิตในบ้านเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ผู้บริโภคจึงมีความต้องการที่แตกต่างกันเพื่อตอบสนองความต้องการของพวกเขา ผู้คนสนใจเสื้อผ้าที่สวมใส่ได้รอบบ้าน และกำลังมองหาวิธีจัดส่งอาหารไปที่บ้าน ผู้คนใช้เวลาอยู่ในบ้านมากขึ้น และพวกเขากำลังเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์บ้านอเนกประสงค์รูปแบบใหม่ค่ะ 10. ความต้องการเทคโนโลยีด้านสุขภาพที่มากขึ้น ผู้บริโภคกำลังมองหาโซลูชันทางเทคโนโลยีที่ดีกว่าสำหรับปัญหาสุขภาพ พวกเขาต่างคาดหวังว่าการนัดหมายออนไลน์เพื่อพบผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ และพวกเขาต้องการการเข้าถึงข้อมูลทางการแพทย์ของตนเอง ผ่านแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตอีกด้วย ปัจจุบันนะคะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากการระบาดใหญ่ทั่วโลก จึงมีความต้องการเพิ่มขึ้นในการจัดประชุมกับผู้ให้บริการด้านสุขภาพด้วยวิธีทางไกล เช่น การประชุมวิดีโอ หรือการโทรด้วยเสียง ต่อไปนะคะเป็น 10 สถิติที่นักการตลาดควรรู้ การได้รับแจ้งเกี่ยวกับสถิติเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการทำความเข้าใจผู้บริโภค ข้อมูลสำคัญบางประการต่อไปนี้จะช่วยให้คุณนะคะ ได้สร้างกลยุทธ์ทางการตลาดสำหรับปี 2021 ค่ะ
ผู้บริโภคเกือบครึ่งทำกิจกรรมช้อปปิ้งบนโทรศัพท์มือถือตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2020 มีเพียง 9% เท่านั้นที่ใช้วัสดุหมุนเวียนซ้ำในอุตสาหกรรมการผลิต ซึ่งนั่นหมายความว่าอีก 91% ของวัสดุยังคงเหลือทิ้ง
การศึกษาเมื่อเร็วๆนี้ผู้ใหญ่ในสหรัฐอเมริกาใช้เวลาโดยเฉลี่ยเกือบ 4 ชั่วโมงต่อวันกับอุปกรณ์เคลื่อนที่ นักการตลาดดิจิทัลเพียง 26% เท่านั้นที่ดำเนินการเพื่อสร้างกลยุทธ์หลายช่องทางที่เชื่อมโยงกัน ผู้บริโภคครึ่งหนึ่งสนใจข้อเสนอผลิตภัณฑ์เฉพาะบุคคลซึ่งอิงตามรสนิยมของตนเองมากกว่า เนื่องจากการปิดตัวของธุรกิจและแรงกดดันทางเศรษฐกิจจำนวนมากทำให้ผู้บริโภคในสหรัฐ 75% ได้ลองใช้พฤติกรรมการจับจ่ายแบบใหม่เมื่อเร็วๆนี้ค่ะ ความภักดีต่อแบรนด์สินค้ากำลังลดลง 36% โดยผู้บริโภคเพิ่งทดลองใช้แบรนด์ผลิตภัณฑ์อื่นๆ การระบาดใหญ่ส่งผลกระทบต่อหลักสุขอนามัยในการช้อปปิ้ง ซึ่งมีผู้บริโภคชาวอเมริกัน 79% ที่มองหาตัวเลือกการชำระเงินด้วยตนเอง ผู้บริโภคจำนวนมากตั้งใจที่จะลดการซื้อสินค้าที่ไม่จำเป็น และผู้ซื้อประมาณ 40% ได้ลดงบประมาณในการใช้จ่ายโดยรวมลง ผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่ามากกว่าความหรูหรามียอดขายเพิ่มขึ้น 2-5% จบไปแล้วนะคะสำหรับแนวโน้มและสถิติที่เรานำมาฝากกัน ในปีนี้นะคะเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่ไม่เหมือนปีก่อนๆเลย นักการตลาดต่างพยายามดิ้นรนให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเพื่อดึงดูดและตอบโจทย์พฤติกรรมของผู้บริโภค การระบาดใหญ่ได้ทำให้ผู้คนกลับเข้าไปในบ้านของตนเอง และสร้างความเฟื่องฟูชั่วคราวในตลาดอีคอมเมิร์ซ แต่ก็ไม่แน่ว่าเหตุการณ์นี้จะคงอยู่ได้นานแค่ไหน ดังนั้นนะคะ นักการตลาดควรมีกลยุทธ์และการปรับตัวให้เข้ากับสภาวะปัจจุบัน และเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของพฤติกรรมผู้บริโภคในปีหน้าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง MACO Sharing Podcast ของเรา EP หน้านะคะ จะกลับมาพบกับเรื่องอะไร ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยค่ะ